สวัสดีพวกนายวันนี้ฉันอยู่ในสมรภูมิการรบในยุคกลางและแน่นอนว่าฉันอยู่ในกองทัพที่สุดแสนจะเกรียงไกรนี่แน่นอนว่าเรากำลังบุกเข้าโจมตีเมืองเมืองหนึ่งที่แข็งขืนกับอาณาจักรของเราเฮ้ยเมื่อไหร่จะถึงหน้าห้านสักที ลุย เฮ้ยว่าแต่เพื่อนฉันวิ่งไหวกันจังละเฮ้ย แล้วนี่ก็จะเป็นการรบที่สุดแสนจะเดือดดาลแต่แน่นอนว่าก่อนอื่นเราจะต้องวิ่งไปให้ถึง จุดที่จะทำการรบก่อนลุย
A few moments later.
เฮ้ยนี่ก็วิ่งมาสักพักแล้วเมื่อไหร่จะถึง battlefield สักทีวะเฮ้ยเหนื่อยแล้วนะเนี่ย เอ้าเฮ้ยนั่นไงข้างหน้านั่นหมู่บ้านอยู่ข้างหน้านั้นแล้วรีบวิ่งดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเลย เฮ้ย เหนื่อยชิบหาย และใครที่กำลังตามหาร้านเติมเกมอยู่แล้วก็ต้องนี่เลย แอปเปิ้ลมิ้นท์ รับเติมเกมเติมง่ายเติมไวถูกกว่าเติมเองแน่นอนมีเกมให้เลือกมากมายไม่ว่าจะเป็นเกมมือถือหรือ PC และชำระง่ายได้หลากหลายช่องทางใครที่สนใจจะไปเติมไปตามแล้วก็กดเข้าไปที่ลิงก์ใน description ได้เลย เอาละในที่สุดเราก็วิ่งมาจนถึงจุดที่เรียกได้ว่าเป็น Battlefield จนได้เฮ้ย ไหนล่ะศัตรูอะ ไหนล่ะศัตรู เฮ้ย เอาละนี่ไง enemy คนแรกของเราเข้ามาเซ stun ทิม ตัดขาเสียบ <laughs> มาอีก มาอีกใช้กระบวนท่าเดิมเฮ้ยชึบอุ๊ยเดี๋ยวไอ้หมอนี่มันเยอะจังวะ อ้าวหันหลังหันหลังให้คู่ต่อสู้อย่าหันหลังให้คู่ต่อสู้ เถือเฮ้ยเกือบไปแล้วนี่ไง ฟาด ฟาดแข็งเหรอมันแข็งเหรอ เสียบลูกชิ้นมา มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันยกแขนหลบเอ้ย นี่นะ นี่นะสตันแล้ว เสียบลูกชิ้น <laughs> เฮ้ยมาอีกสิวะ เก็บขวานกัน นั่นไงศัตรูอยู่นั่นมาเลย โซ่เขาให้โดนสตันเข้าไปสิบัก สับเฮ้ยไอหมอนี่ท่ามันเยอะมันเป็น อย่างนั้นเหรอแก เป็นอย่างนั้นเหรอ ล่วงไปสิล่วงไปอย่าลุกขึ้นมาอย่าลุกขึ้นมายังอีก <laughs> มาอีกแล้วมาอีก สับเฮ้ยขวานฉัน ไป เฮ้ยแกอย่าลุก อย่าลุกขึ้นมาอย่าลุกขึ้นมาเฮ้ย <laughs> วู้ และในตอนนี้กองกำลังของข้าศึกนั้นล่อยหลอลงไปมากแน่นอนว่าฝ่ายเรากำลังจะชนะ เอาละเอาขวานนี่มาให้ฉัน ยึบ <laughs> ยา ฟึบอ้าวจะเท่สักหน่อยโอเคไหนศัตรูอยู่ไหนอีก จะกวาดให้เกลี้ยง นั่นไง เฮ้ยนี่ไงใกล้มือกว่า แก อ้าว ฝ่ายเดียวกัน โทษโทษ มาไอ้หมอนี่ท่าทางดูแข็งแกร่งเอาเรื่อง มันต้องเจอกันหน่อย เฮ้ยชวบสับ ขวานสับ นี่ไง นี่ไงมันแกร่งไอ้หมอนี่มันแกร่งจัด อ้าว <laughs> ล่วงเฉยเสียบแม่ง <laughs> ขณะนี้สถานการณ์ของฉันค่อนข้างแย่เพราะว่าเราศัตรูนั้นมารุมมารุมทุยมารุมมาตุ้มอยู่ที่ฉันเพียงคนเดียวเท่านั้นและในฐานะของการเป็นยอดนักรบของฉันการที่ได้สู้จนสิ้นเลือดหยดสุดท้ายและตุยลงไปในสมรภูมิรบนั้นถือว่าเป็นเกียรติยศของยอดนักสู้เลยทีเดียวเฮ้ยมาสิ เฮ้ยโอ้โหแต่ถ้าจะมาเยอะกันขนาดนี้ <laughs> ไปก่อนละ